Well, I know I shouldn't care, but I do, and I don't. And I always crack a smile when I see you putting clothes on you. Try, try, but you never fit in, and you're never gonna do so pack it up, pack it in, so there.
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีครับ
Shake Hand รู้จักไว้ไม่มีเอา
CheckHand รู้จักไว้ไม่มีเอา
รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปรู้จักเรื่องราวที่น่าสนใจ สนุกดีมีสาระกับพวกเราสองคนแมนครับ
ต้นครับผม นี่ครับพี่แมน
ครับผม
ผมไปเจอโปสเตอร์นี้หน้าโรงเรียนสมุทรสาครบูรณะมาครับ น่าสนใจมากครับพี่แมน
โอ้โห น่ารักซะด้วยนี่มัน
น้องคนนี้เป็นยังไง สเปคพี่แมนเลยไหม
โอ้ น่ารักครับ
เป็นไง น้องรู้ใจ
โอ้โห
เดี๋ยวพาพี่แมนไปรู้จักคนนี้ดีกว่า แต่ได้ข่าวมาว่าช่วงนี้น้องเขาปิดเทอมพาไปที่โรงเรียนน่ะอาจจะไม่เจอตัว
ครับ
อาจจะเจอ
อ๋อ
ภารโรงได้ นี่เดี๋ยวผมพาไปน้องเขาทำงานอยู่นี่น้องทำงานพาร์ทไทม์อยู่ครับ ระหว่างปิดเทอม
โอ้โห น่ารักด้วยและขยันด้วยนะครับเนี่ย โอ้โห
เหมือนผมเลยผมน่ารักด้วยแล้วก็ขยันด้วย
ใครบอกครับ
นี่ เอางี้ไปพี่แมนเดี๋ยวอย่าให้เสียเวลาเลยเดี๋ยวผมพาไปรู้จักกับน้องคนนี้ดีกว่า
อ่ะไปครับผม
และนี่ครับผมพาพี่แมนมารู้จักกับสาวสวยคนนี้แล้วครับเชิญแนะนำตัวให้ทางบ้านรู้จักหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเบนซ์เอเชียฐานิสรอยู่โรงเรียนสมุทรสาครบูรณะค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/5อายุ 18 ปีค่ะ ติ๊งต้องตัวเล็กกินเก่งพูดมากค่ะ
เป็นคอนเซ็ปต์นะครับคอนเซ็ปต์พี่แมนอะไรครับ
โอ้ส่งมาผมไม่ทันครับและของคุณมีครับ
ผมไม่มีคอนเซ็ปต์ครับผมเป็นคนปกติ
โอ้โห ครับผม
ค่ะ
ได้ทราบว่าอยู่ที่โรงเรียนสมุทรสาครบูรณะนี่คืออยู่ชั้นอะไรนะครับ
อยู่ม6/5ค่ะ เป็นสายคณิตอังกฤษค่ะ
คำถามแรกของผมคือ น้อยครั้งนะที่แมนที่จะเจอคนที่อยู่ม.6 ม.ปลายเนี่ยแล้วผมสั้นขนาดนี้เนี่ยคือ ตอนแรกคิดยังไงถึงตัดผมสั้นเอ่ย
หนูว่าผมสั้นมันน่ารักดีค่ะ แล้วมันแอบเด็กได้ด้วย
อันนี้เราคิดเองว่าน่ารัก
คิดเองค่ะพี่ทุก
ไม่มีใครบอก
แม่บอกค่ะ
โอ้ย
<laughs> แม่บอกว่าไปตัดสิผมสั้นหน้าเด็กนะอันก็เลยไปตัด
โอ้ยโอ้ย อ่า
ตามใจแม่
ตัดตั้งแต่มอะไรครับมาตัด
ตัดตอนม.5 ค่ะก็คือตัดปีที่แล้ว
อ๋อ อื
ค่ะ
ม
มีส่วนไหนเพื่อนๆในห้องหรือในระดับชั้นม.ปลายด้วยกันตัดผมสั้นหรือยังไง
ก็พอมีนะคะเหมือนว่าตอนที่หนูไปตัดก็เริ่มมีคนมาตัดตามเพราะว่ามันส่วนน้อย
โอ
จะบอกว่าตัด้แล้วสวยแล้ว
อะค่ะ
อ่
คนเลยมาตัดตาม
หนูไม่ได้พูดนะ
าเป็นอย่างนั้น
เอาละครับแล้วได้ทราบว่าน้องอยู่ชั้นมปลายม.6 แล้วเนี่ยคือ มีน้องๆพี่ที่บ้านอ่ะเขาบอกว่าเออน้องเบนซ์เนี่ย ป๊อปในสคนนะ
อ่า
มีชื่อเสียงในสคนคือเพื่อนๆน้องๆเนี่ย
อ่า
ยกย่องมาเป็นเน็ตไอดอลของสคนไม่ทราบว่าเข้าสู่วงการนี้ได้ยังไงรู้หรือว่ารู้ตัวอีกทีว่าตัวเองมีชื่อเสียงในโรงเรียนเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
หนูออกตัวก่อนนะว่าหนูไม่ใช่เน็ตไอดอลนะคะแต่ใช้คำว่ามีคนรู้จักเยอะแล้วกัน
อืมอืม
คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีพี่คนนึงค่ะเขามาขอรูปจากใน Facebook ส่วนตัวหนูเอาไปลงเพจเพจนึง
อือฮึ
อืม
แล้วเพจเพจนั้นยอดไลค์2วันมันอยู่ที่30,000ก็เลยทำให้มีคนมา
อื ม
follow หนู20,000ใน2วัน
อืม
หนึ่งในสามมืออีกแล้ว
ค่ะ
หนึ่งในสามเลย
ผมกด ผมกดแล้วก็ออกกดแล้วก็ออกกดแล้วก็ออกผมก็จัดให้นะครับเพราะผมดูอยู่
เห็นว่าเป็นพี่น้องในจังหวัดด้วยกันก็ต้องส่งเสริมกันนิดนึง
ครับผม นิดนึงครับเขาเรียกว่าดันดันน้อง
อ๋อนิดนึง
ดันน้องครับ แล้วมีความคิดเห็นยังไงครับกับการที่เพื่อนๆเรียกเราว่าเน็ตไอดอลอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเราเองอ่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับหนูนะคะหนูคิดว่า ถ้าเรา เปรียบตัวเองว่าเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยการวางตัวในสังคมแบบเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
อืม
คือเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่น้องๆแล้วก็ทุกคนในสังคมค่ะการวางตัวการพูดจาการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะ
ต่อเสร็จก็เอามงกุฎไปกับ
เอามงลง
เออ
สายสะพายมาด้วย
เอามงลงค่ะ
โอ้นึก โอ้ นึกว่าดูประกวดนางสาวไทยอยู่ตอนแรก
อ๋อ อ๋อเป็น step นะหนึ่งสองสามสี่
อ้าวแล้วเนี่ยช่วงนี้ปิดเทอมครับเราไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆเหมือนเด็กทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยมาทำงานเพราะทำไมถึงมาทำงาน
มันเริ่มจากการที่ว่าปิดเทอมเนี่ยหนูอ่ะเป็นคนชอบทำเล็บใช่ไหมคะทีนี้ก็เลยมาทำเล็บที่นี่แหละเป็นร้านประจำก็เลยพอมาทำเล็บพี่เจ้าของร้านเขาก็เลยเออเนี่ยปิดเทอมก็เลยมาทำไหมโดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบความสวยความงามก็เลยมาทำดูค่ะแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็เกิดรายได้
ก่อน
ส่วนเกิดรายได้ด้วย
อ๋อคือ ไม่ปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์เนาะคือ
ใช่
อ่าใช่ครับ
ได้เงินด้วย
มีรายได้เสริม
ใช่ใช่
ใช่
ตอนนั้นผมก็ทำงานนะช่วงปิดเทอม
พี่ทำอะไรคะ
ก็
พี่ทำอะไรคะ
อยู่ตลาดสดครับก็คนถือกระเป๋าตังค์ก็วิ่งกระชาก <laughs> ก็หาเงิน
นั่นมิจฉาชีพ
เอ้าโอ้ผมก็นึกว่าหาเงิน
คือน้องมาทำตั้งแต่ปิดเทอมเลยปะครับหรือว่ายังไงเอ่ย
ใช่ค่ะตั้งแต่ปิดเทอมเลย
อย่างนี้ถ้าเกิดเพื่อนพี่มาหรือน้องๆมาจะเจอน้องเบนปะครับ
เจอแน่นอนค่ะร้านเปิด9โมงถึง2ทุ่ม
อยู่ร้านทำเล็บเพเล็บอย่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าฝีมือการเพเล็บจะขนาดไหนเดี๋
อ่า ผมก็ไม่เชื่อผมคิดว่าอาจจะมา
<laughs>
make เอาก็ได้
ยวผมส่งหนูทดลองพี่แมนเป็น
ไม่เป็นแล้ว
จริงเปล่
คนเพเล็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
า
คุณพูดให้ผมอีกแล้วเหรอ
<laughs>
ก็เนี่ยผมแผนกโยน
เทปที่แล้วคุณก็ไปท้าเขาแล้วแพ้แล้วให้จูบปากกับคุณเทปนี้คุณเอาเล็บผมไปเป็นประกันอีกแล้วเหรอ
ผมเชื่อได้ว่าน้องเขาฝีมือ
อ่ะ
ออกมาสวยแน่นอน
เชื่อมัน
อ่ะโอเค
แน่นอน
นั้นไปชมกันครับ
นี่ครับเราได้หนูทดลองแล้วนะครับเดี๋ยวเชิญพี่แมนขึ้นเขียงได้เลยครับผม
ก็อะไรนะครับ
โอเคค่ะ
เชิญสวยเลย
วันนี้จะมาพาพี่แมนสวยนะคะ
ครับผม
อ่ะขอมือข้างเดียวก็ได้ค่ะ
ครับ
ตรงนี้นะ
เวลาพี่แมนไปเข้าแล้วมัน
ขอขอ
ขอข้างเดียว
ขอโทษขอโทษนะครับ
<laughs> ได้ค่ะพี่จะทำกันแค่3 นิ้วนะ
อ่ะ
คือเทปที่แล้วเนี่ยก็ไปสัมภาษณ์นักฟุตซอลสมุทรสาคร พี่แมนก็ไปเตะบอลแข่งเขาเทปนี้มา น้องเบนซ์ paint เล็บพี่แมนก็ paint เล็บกับเขา เดี๋ยวเทปหน้าจะพาคุณผู้ชมไปสาธิตการปีนต้นมะพร้าวพี่แมนจะปีนโชว์นะ
ผมอีกแล้วครับ
ใช่คุณทำทุกอย่าง
<laughs>
สวยไหมคะ
อืมสวยมากเลยครับ
หมายถึงเล็บ
น้องค่ะ
ชงสว่านเชฟขนาดนี้
ขอบ <laughs> ขอบคุณครับ
เป็นไง โบบะโบบะส่งเลยขนาดนี้
อืม
สีหวานแหวว
อืม
หวานหวานไหมหวานไหมแมน
หมายถึงเล็บเหรอครับ
ไม่นางน้องเขาหวานไหม
อ่ะหวานมาก
หัวเราะกุ้มกิ่มมากเลยอะ
<laughs>
อร่อยสุด ระวังนะคะ
ระวังนะครับผม
ระวังนิ้วก้อยโดนผ้า
อ๋อ <laughs> แหมส่งสายตาให้ผมจังเลยนะครับผม
เป็นลูกค้าที่ดื้อมากเลยค่ะ
ทำไมครับผม
อยู่ไม่นิ่งเลย ท่าน
พี่เขินครับ
นะครับหลังจากที่พี่แมนทำเล็บเสร็จแล้วเนี่ยอยากให้น้องเบนซ์ฝากถึงวัยรุ่น ในวัยเดียวกันหน่อยว่า
การเป็นตัวอย่างที่ดีของอย่างน้องเบนเนี่ยอาจจะเรียกว่าที่เพื่อนๆนิยามกันว่าเน็ตไอดอลนะครับอยากให้น้องเบนพูดถึงว่าอย่างน้องเบนอะ ทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยฝากถึงน้องๆหน่อยครับทางบ้าน
ค่ะ ก็ในช่วงปิดเทอมนะคะ ก็จะฝากถึงทุกคนว่าใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะสำหรับม.5 ขึ้นม.6 ปีนี้นะคะ ช่วงเวลาปิดเทอมเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับพวกเรามาก ก็ตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อสอบเข้ามหาลัยกันค่ะ สู้ๆค่ะ
น้องทำเราดูน่ารักมากดูเราทำเรา
อ่า
สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
<laughs>
ครับก่อนที่จะจากกันไปนะครับตามคอนเซปต์รายการเราต้อง shake hand ครับผม ขอ shake hand น้องเบนครับผม
Shake hand ค่ะ
เอา
สองข้างเลย
โอเค
โอเค
แล้วนี่ครับผมกับพี่แมนและน้องเบนซ์ขอตัวลาคุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนแล้วนะครับ
ครับผม
เสาร์หน้าจะพบกับใครความสนุกสนานจะมากขนาดไหนความวุ่นวายจะเป็นยังไงติดตามชมครับ และนี้เราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ